สวัสดีครับผมนายวิรวัฒน์นะครับพนักงานส่งเสริมจากบริษัทซิทิมิกนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่แปลงที่ผมโพสต์ลงเมื่อ ประมาณเกือบๆ2 อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ พอดีผมเข้ามาดูมันมีปัญหาเรื่อง ใบร่วงใบจุด ยอดไม่เดินนะฮะเจ้าของจะทิ้งแล้ว แต่ก็ฟื้นกลับมาได้นะฮะ จัดยาให้3 รอบนะฮะ ยอดกลับมาเหมือนเดิม แต่มีอาการไวรัสหน่อยๆนะฮะเพราะช่วงก่อนต้นมัน ถอดสีไปเยอะ แก้ได้นะครับแปลงนี้ เดี๋ยวดูอีกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูอีกเรื่อยๆเนี่ยยอดดูดีขึ้นเยอะนะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อน เนี่ยช่วงก่อนยอดจะหงิกไม่เดินแล้วฮะแทบจะเหลืองแล้วนะฮะ ก็ยังฟื้นไม่เต็มร้อยนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณสัก เกือบ20 วัน อย่าใส่ปุ๋ยใหม่เก็บหญ้าเรียบร้อยเดี๋ยว ยอดมันจะพุ่งถ้าพ่นยาอีก2 รอบที่ผม 2-3 รอบที่ผมจัดให้ โอเคนะครับนี่ฮะดู ตรงนี้ดูดีขึ้นเยอะนะฮะ จากเมื่อก่อนที่ใบร่วงแทบหมดต้นครับแปลงนี้ ก็ถือว่า แก้ได้นะครับฟื้น โอเคครับ
NEIX Remix.